บ่าวยันพาม่วนพาเลาะสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครับ ครับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ เมื่อนี้นะครับผมก็มาในบรรยากาศนะครับข้างหลังนะครับจะเป็นบ่อทรายนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเอ่นว่าบ่อโซลาร์เซลล์นะครับส่วนมากเขาจะเอ่นว่า เป็นบ่อโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับข้างหลังมื่อนี้บรรยากาศ ดีแห้งนะครับวันนี้ผมก็บ่ได้พาไปตกปลาครับวันนี้ ผมจะพามาประกอบชุดเบ็ดตกปลาสลิดนะครับ ในสไตล์ของบ่าวยันเองนะครับ จะประกอบแบบใดนะครับมื่อนี้เดี๋ยวผมจะพาประกอบ หลังจากที่ประกอบแล้วนะครับทริปต่อไปนะครับผมจะพาไปตกนะครับ ก่อนที่พี่น้องจะเข้ามารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมคือเก่านะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวยันในเด้อครับเด้อ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่ให้น้องรับชมกันอีกต่อๆไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปประกอบ ชุดเบ็ดตกปลาสลิดนะครับ เอาไปเบิ่งผลงานของ ชุดเบ็ดตกปลาสลิดของผมเลยนะครับ ผมตั้งชื่อชุดนี้ว่า ชุดดับแนวนะครับ ชุดดับแนวปลาสลิดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว อ๋อทั้งหุ่นกระโดนครับ ทั้งทุนกระโดนนะครับ ทุนขยับใหญ่นะครับ ตกแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาสองสามเลยครับอุ้ย มาสามครับมาสาม ครับเบิ่งนะครับ ครับมาสามตัวครับ โคตรหมานนะครับโคตรหมาน เบิ่งครับ6 เซนนะครับ6 เซน หลังจากที่รับชมผลงานของชุดดับแนวของผมไปแล้วนะครับต่อไปนะครับผมก็จะ พามาเฮ็ดอย่างละเอียดเลยนะครับ รวมทั้งการประกอบชุดเบ็ดนะครับบ่ว่าสิเป็น เหยื่อนะครับเหยื่อเฮ็ดแบบใดนะครับเหยื่อเกี่ยวมันหมูนี่ครับเกี่ยวเบ็ดนี่เฮ็ดแบบใดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเฮ็ดอย่างละเอียดนะครับ คลิปนี้นะครับพลาดบ่ได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่เขามารับชมนะครับ จะได้ความรู้ดีมากๆเลยนะครับในการตกปลาสลิดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปประกอบชุดเบ็ดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอย่างละเอียดบ่มีกักแน่นอนครับคลิปนี้ ไปกันเลยครับ มาครับว่าเบิ่งครับว่าต้องใช้อุปกรณ์อย่างแน่นะครับในการประกอบชุดเบ็ดในชุดดับแนวนี่ครับว่ามีอย่างแน่นะครับ อันดับแรกนะครับก็คืออันนี้ก็เป็น ตะข่ายตะกร้อนะครับ กระสือนี่ครับผมจะใส่เป็น6เส้นนะครับ จะ ประกอบใช้กับชุดนี่ครับกับทุ่นนะครับ ทุ่นแบบนี้นะครับเป็นผู้ใดอยากได้นะครับเขาไปเบิ่งคลิปสอนได้นะครับ ทุ่นในลักษณะแบบนี้นะครับอาการมันจะไหวแห้งนะครับ ใส่กับกระสือนะครับทุ่นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น stopper นะครับ stopper แบบนี้ ผมจะใส่เป็นมันบ่มีเบอร์บอกนะครับ จะเป็นใส่แบบ น้อยที่สุดนะครับเบอร์ที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ นี่ครับทุ่นตกกุ้งนะครับนี่ผมจะใส่เป็นเบอร์น้อยที่สุดกับเบอร์ S นะครับ แล้วก็ ตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดผมใส่เป็นของโอนเนอร์นะครับ เบอร์ 0.39 นะครับ ใส่ในการตกปลาสลิดนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับเวลาออกหมายนะครับ ขาดบ่ได้นะครับนี่ คือที่ปลดเบ็ดนะครับทำมาจากก้านร่มนะครับมีคลิปสอนอยู่นะครับ เป็นผู้ใดอยากได้นะครับ เห็นมาจากก้านร่มหักนะครับ บ่เสียตังค์นะครับ ไปเบิ่งคลิปได้นะครับคลิปสอนนะครับผมมีคลิปสอนอยู่ครับอย่างละเอียดเลยครับ แล้วก็อันนี้เป็น roller นะครับ roller เก่าเนี่ยครับเอาไว้ทำม้วนสายนะครับเวลาเขาประกอบชุดตกปลาสลิดแล้วนะครับ อันนี้ จะเป็นสาย6ปอนด์นะครับ 0.18 มิลลิเมตรนะครับนี่ สาย6ปอนด์นะครับเป็นสายที่หน่อยแห้งนะครับนี่ เพราะว่ามันต้องใส่กับเบ็ดตัวน้อยนะครับนี่ เบ็ดตัวน้อยมันต้องใส่สายหน่อยนะครับถ้าสั่นมันจะมัดบ่อยู่นะครับเบ็ดของผมใส่ตัวหน่อยแห้งนะครับนี่ สังเกตเบิ่งนะครับ นี่ครับผมเอาออกมาข้างนอก นี่ครับ ใส่กับมือผมนี่ครับตัวน้อยแห้งนะครับ เดี๋ยวผมเอาไม้บรรทัดมาวัดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับความกว้างของ ประมาณ4มิลนี่ครับความกว้างของ ตัวเบ็ดนี่ครับ หน่อยแห้งนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวเบ็ดครับ ผมเอามาไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็กรรไกรครับ กรรไกรเอาไว้ตัดสายนะครับ แล้วก็สาย8ปอนด์นะครับสาย8ปอนด์เอาไว้ ใส่ประกอบชุดเบ็ดกับชุดตะข่ายนี่ครับ แล้วก็คีมครับ เพราะว่าสายมันหน่อยแห้งนะครับเพราะต้องใส่คีมในการดึงนะครับนี่ ตอนที่มัดเบ็ดมัดตัวนี้นะครับต้องใส่คีมในการดึงครับ อุปกรณ์ที่ใส่ครับก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาประกอบชุดเบ็ดนะครับก่อน โดยการ ประกอบชุดเบ็ดนี่ครับก่อน ชุดที่ เป็นตะไคร่ตะกร้อนี่ครับผมจะยังพันเดือประกอบนะครับผมจะประกอบชุดเบ็ดนี่ก่อนนะครับ มาครับเข้ามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากสายก่อนนะครับสาย6ปอนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บพวกนี้ออกมาไว้นี่ก่อนนะครับ ที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับตัวนี้เป็น ส่วนของ ทุ่นกระสือนะครับนี่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ ยุ่งกับมันนะครับ ผมจะ เริ่มที่สายก่อนนะครับ สาย6ปอนด์นะครับแล้วก็ ใส่ทุ่นตกกุ้งนะครับ ผมจะใส่ตัวเก่ากันครับนี่ เป็นเบอร์ S นะครับ ผมจะประกอบให้เบื้องอย่างละเอียดได้แล้วครับ นี่นะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ แค่นี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ลูดเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับผมจะใส่ stopper นะครับในการ ล็อกทุ่นตัวนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ว่าผมใส่ stopper เพราะว่า เวลาที่เขา วัดปลานะครับ เขา ดึง stopper ทุ่นขึ้นมาแบบนี้นะครับพอเขาวัดปลาปุ๊บทุ่นจะไหลลงมาครับ บ่อยู่ในจุดเก่านะครับ เขาจะได้ขยับขึ้นขยับลงอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ stopper นะครับ ล็อกตัวหลังนะครับตัวเดียวนะครับ ใส่แค่ตัวเดียว นี่ครับ stopper ตัวนี้ หน่อยแห้งนะครับนี่ ยางหน่อยคักเลยครับประมาณ มิลกว่าๆนะมั้งครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ดึง เพื่อจะ ล็อกทุ่นตกกุ้งเข้าไว้นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะบ่เฮ็ดให้ทุ่นจมนะครับ stopper นี่ถ้าใส่เบอร์ใหญ่ทุ่นจะจมนะครับนี่เพราะว่าทุ่นมันก็ น้ำหนักเบาอยู่แล้วนะครับ นี่ครับก็จะออกมาใน ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะ มัดเบ็ดนะครับ ครับสำหรับเบ็ดนี่ครับ จะใส่เป็นโอนเนอร์นะครับ 0.39 ผมเอาออกมาไว้นะครับ นี่ครับ ก็จะมัดเบ็ดมัดแบบธรรมดานี่ครับ เพราะว่าเบ็ดมันตัวหน่อยแห้งนะครับ ก็จะมัดยากแน่นิดนึงนะครับ แนะนำนะครับให้พันได้หลายรอบเนี่ยนะครับเพราะว่าเบ็ดมันตัวหน่อยนะครับ ประมาณ5-6 รอบนะครับ หลุดละ พันไหมนะครับ จะมัดยากนะครับเพราะว่า เบ็ดกับตัวน้อยนะครับ สายก็น้อยนะครับก็เลย มัดยากนะครับ ครับแล้วก็สอดนะครับ ดึงนะครับ จะเพิ่งดึงแห้งนะครับนี่ แล้วเขาก็มาจัดสายนะครับ ให้สายมาอยู่ทางด้านหน้าของคมเบ็ดนะครับมาอยู่ส่วน ของคมเบ็ดข้างหน้านะครับยามวัดมันจะได้ติดนะครับ นี่ครับ เราจัดสายเรียบร้อยแล้วครับเราใส่คีมนะครับในการดึง นี่ครับ ถ้าว่ามีคีมมันจะบ่แน่นนะครับ ต้องใส่คีมในการดึงครับ จัดสายดูอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้ครับจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะเอากรรไกรนะครับมาตัดส่วนที่เกินออกนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็ยังพอได้ วัดระดับนะครับในการตกพอไปถึงหมายผมจะ ลวดหาระดับอีกที่หนึ่งนะครับว่าปลากินอยู่ระดับใดนะครับ ต่อไปนะครับสายตรงนี้นะครับ สายตรงนี้ผมจะ อยู่ที่1.50 เมตรนะครับ สำหรับที่ผมใส่นะครับผมจะดึงออกมา ความยาวของสายนะครับ1.50 เมตร ครับ โดยประมาณของผมก็ประมาณ วาครึ่งนะครับ ผมจะใส่ประมาณวาครึ่ง เดี๋ยววัดก่อนนะครับ1 วา ครึ่งนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ตัดนะครับ ตัดละเราต้องมาเฮ็ดปมตรงปลายนะครับ เพื่อที่จะคล้องกับไหมนะครับของ ชิ่งเดียวนะครับ ให้ทบออกมา แบบนี้นะครับ ผมก็จะ นี่ครับ ม้วน ทับแบบนี้ครับทับขึ้นข้างบน แล้วก็สอดลงข้างล่าง นะครับ มันจะเป็นเลข8นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอดกลับนะครับ เบิ่งท่านมาเนาะครับ นะครับผมจะสอดมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นห่วงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ยาวเกินไปนะครับผมก็จะตัดออกนะครับ ใส่กรรไกรนะครับในการตัดออก ตัดออกตรงนี้ความยาวให้เหลือประมาณ1 เส้นนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับผมก็จะ ใส่ stopper นะครับมาล็อกตรงนี้นะครับ ใส่ stopper สอดเข้ามาตรงนี้นะครับ สอดเข้ามาก็ ดึงเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเวลาเราใส่ตรงปลายขั้นชิ่งเดียวนะครับอ๋อผมจะสมมุติว่าตรงนี้เป็นปลายขั้นชิ่งเดียวนะครับเขาสอดเข้ามานะครับ ใช้กับไหมนะครับ แล้วเขาก็ลูดนี่ครับ สอดเข้ามาแบบนี้นะครับเขาก็ลูด stopper มา ล็อกไว้ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะบหลุดนะครับนี่ ครับเวลาเขาตกมันจะบหลุดนะครับ เวลาที่เขา เก็บนะครับเขาก็ลูด stopper กลับนะครับ แค่นี้ครับมันก็จะออกแล้วนะครับ สำหรับ ชุดเบ็ดนี่ครับ ประกอบกับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตรงปลายที่จะคล้องกับชิ่งหลิวนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเก็บนะครับ ใส่กับ roller นะครับ ครับ มันจะเก็บใส่กับ roller นะครับ ประกอบแบบง่ายๆนี่นะครับ ในสไตล์ของ บ่าวยันนะครับ สูตรดับแนวนะครับ รับรองนะครับว่าดับแนวแน่นอนนะครับถ้าเจอสูตรนี้เข้าไปนะครับ ก็ม้วนเข้าโรลเลอร์นะครับ เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ม้วนเข้าให้สุดนะครับ นี่ครับ จะสอดแบบนี้นะครับ สอดเก็บครับ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ชุดเบ็ดนะครับตกปลาสลิดนะครับ สูตรดับแนวของผมนะครับ ต่อไปนะครับผมจะ พาประกอบชุด นี่เป็นชุดกระสือนะครับ ผมจะเริ่มจาก ตาข่ายนะครับ6เส้นนะครับ แกะออกมาเลยครับ สำหรับตะไคร่ นี่ครับ ยามมาซื้อมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้แล้วเข้า ผมแนะนำนะครับ แนะนำให้ใส่คีมตัด ลูกหมุนตัวนี้ออกนะครับ ลูกหมุนตัวนี้มันจะมักของครับ ตรงนี้นะครับตะข่ายนี่ครับ ผมแนะนำให้ตัดออกเลยนะครับโดยใส่คีมนี่ครับ นี่ครับ ตัดออก เอาทิ้งนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาที่ชุดนี้เลยครับ อันนี้ก็ เอาสาย8 ปอนด์มาครับ ประกอบ เริ่มจาก มุมซ้ายตรงไหนเนาะ เดี๋ยวนะครับ พันกันอยู่นะครับ เริ่มจากซ้ายมานี่ครับ ผมก็จะใส่ stopper นะครับ หา stopper เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ stopper เบอร์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เริ่มจาก ใส่ stopper นะครับก่อน เอาสายออกมาแล้วก็ ใส่ stopper เข้าไปหนึ่งตัวนะครับ ดึงเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ ก็สอดเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีหูอยู่นะครับ สอดเข้ามานะครับ ก็เหมือนทุ่นปกติธรรมดานี่ครับ สอดให้ทะลุลงไปเลยนะครับ สอดทะลุลงมาแล้วครับก็ มาถึงตรงนี้ก็มัดเลยนะครับ นะครับมัดเลยครับ ตรงนี้นะครับ สอดเข้าไป ครับ หนึ่งรอบ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ พันสามรอบ สี่รอบนะครับ แล้วก็สอดกลับ แล้วก็ดึงนะครับ นี่ครับ ชุดของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึง stopper ลงมานะครับ นี่ครับในการตกนะครับผมจะดึง stopper ลงมานะครับ กับตะกร้อนี่ครับให้ชิดกันเลยนะครับ แล้วผมก็ จะใส่เหยื่อตรงนี้นะครับ สำหรับเหยื่อนี่ครับที่ผมจะใส่นะครับ ผมจะใส่เป็น สูตรหัวกะทินะครับ สำหรับเหยื่อนี่ผมสอนไปแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ สูตรเหยื่อหัวกะทินะครับไปเบิ่งได้นะครับ ผมจะใส่สูตรเหยื่อหัวกะทินะครับในการ ตกปลาสลิดในการอ้อยนะครับผมจะให้ความสำคัญของการอ้อยหลายที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่เหยื่อที่มันอ้อยปลาเข้ามานะครับเราก็จะตกปลาได้นะครับเราก็จะได้ปลาถ้าเหยื่อบ่ดีนะครับ ปลาก็จะบ่เข้านะครับ เพราะปลาบ่เข้าแล้วเราก็ตกปลาบ่ได้ครับ หรือเข้ามาหน่อยจริงๆนะครับ เราก็สิบ่ได้ปลานะครับ นี่ครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลาตกเขาก็เอา เหยื่อหุ่มใส่หนีเขาก็ โยนลงไปเลยนะครับสำหรับสายตรงนี้นะครับ ให้วัดใส่กับ ขั้นชิ่งหลิวของเจ้าของนะครับ เขาใส่ 5.4 หรือว่า 4.5 นะครับเขาก็วัดออกมานะครับ ผมจะตัดเลยนะครับผมจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ผมจะวัดใส่กับ ขั้น 5.4 ของผมนะครับ ครับ ก็จะเฮ็ดเหมือนกันนะครับนี่ ผมก็จะตัดสาย ตัดเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะ นี่ครับ โค้งมาเป็นตัวยูนะครับประมาณ5 เส้น6 เส้น7 เส้นประมาณนี้นะครับความยาว ครับเป็นตัวยูแล้วก็จับตรงนี้นะครับ แล้วก็พับลงมา พับแบบนี้นะครับพับลงมาข้างล่างแล้วก็ม้วนขึ้นไปข้างบน นะครับแล้วก็บีบไปนะครับ นี่นะครับขึ้นไปข้างบน แล้วก็สอด จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะ เป็นเลข8นะครับ นี่นะครับ มึงเห็นกันมั้งเนาะครับ มันจะลักษณะคล้ายๆเป็นเลข8นะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงให้ ขอดออกมาเป็นปมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะ เหลือปลายเนี่ยผมจะตัดออกให้เหลือประมาณ1 เส้นนะครับ นี่ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็จะใส่ stopper นะครับ เหมือนเดิมครับกับชุดที่แล้วนะครับ จะใส่ stopper เพื่อที่จะรัดกับ ไหมตรงปลายของ ชิ่งหลิวนะครับ ครับถอดเข้ามา แล้วก็ดึงนะครับ ดึงครับ แค่นี้ครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเวลาเขา ใส่กับปลายชิ่งหลิวนะครับ เขาก็สอดเข้าไปคล้องแบบนี้นะครับนี่ แล้วเขาก็รูด stopper นะครับ เข้ามานะครับ นี่ครับ มันก็จะล็อกแน่นหนานะครับนี่ บอลุดนะครับ เวลาที่เขาจะเก็บนะครับเขาก็ รูดกลับนี่ครับนี่มันก็จะออกแล้วครับ นี่คือสูตรของผมเห็ดประจำนะครับผมจะเห็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเวลาเก็บนะครับ ผมก็จะเก็บแบบนี้นะครับ สำหรับ ทุนกระสือนี่ครับ ผมก็จะ ใส่สายนี่ครับม้วนเข้ามานี่ครับ ม้วนเข้าแบบนี้ได้นะครับ ม้วนเข้าสุดแล้วผมก็จะพับแบบนี้นะครับ พับแบบนี้เข้ามานะครับ ของแล้ว ผมก็จะใส่ นี่ครับลักษณะแบบนี้พันนะครับ เวลาเก็บนะครับ พันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ พันนะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ พันแบบนี้ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปผมจะใส่ยางนะครับ จะใส่หนังยางนะครับในการมัดนะครับ จะมัดเฉียงๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ อันนี้ทุนกระสือนะครับจะเป็นทุน6เส้นนะครับ ให้สังเกตเบิ่งปลานะครับถ้าปลาตัวบ่ใหญ่นะครับเขาก็ใส่ที่5เส้น5เส้นครึ่งลงมานะครับ ปลาตัวใหญ่เขาก็ ใส่เป็น6เส้นนะครับ นี่นะครับ สำหรับ ทุนของเขาก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทุนตกปลาสำหรับตกปลาสลิดนะครับ นี่ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ประกอบ ชุดดับแนวนะครับนี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกอบชุดเบ็ดนะครับผมก็ได้บอกอย่างละเอียดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทริปต่อไปนะครับผมจะพาไปตกปลาสลิดนะครับโดยที่ใส่ชุดเบ็ดนี่ครับชุดเบ็ดดับแนวของผมนี่ครับ ผมจะพาไปตกหมายไหนนะครับ ทุกคนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดทริปต่อๆไปนะครับผมจะพาไปตกปลาสลิดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่เสียสละเวลานะครับเข้ามารับชมคลิปของบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับตั้งแต่เริ่มแรกจนจบนะครับ ขอบคุณได้หลายครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่เริ่มแรกครับผมสวัสดีครับผม